สอนไปห้องลับอัปเดตใหม่ อย่างแรกทุกคนต้องมาที่นี่ก่อน
เคยสอนไปแล้วไปดูซะนะ
ต่อมาตักทรายและร่อนจนกว่าเราจะได้ Volcanic Key เป็นกุญแจระดับ Legendary ว่าไปที่ Windswept Beach เดินตรงไปทางประภาคาร
แต่มันมืดมากเลยอะมองไม่เห็น
เดินมาถึงแล้วให้เราขึ้นไปทางขวา จะมี Lightkeeper เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยไปเปิดประตูข้างล่าง ประภาคารนี้เป็นของเกาะภูเขาไฟนะคะ ไม่ใช่ที่แรก โอเคเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้จะมีประตู ให้เราหยิบกุญแจขึ้นมาแล้วก็เปิด พอเปิดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปส่ง quest ได้เลย เราไม่ต้องเปิดประตูข้างล่างก็ได้ ข้างล่างนี้นะคะ เราก็ลงไปเลย มันจะมีบันไดอยู่ มืดมาก นี่นะคะ ลงมาแล้วทางซ้ายทางขวาแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีแท่นให้เราวางแร่ทั้งหมด 3 ชนิด ทางซ้ายนะคะ เราจะต้องวางแร่ cat eye ระดับ Legendary ทางขวาวางแร่ยูเรเนียมระดับ Legendary และแร่สุดท้ายตรงกลางนะคะ เราจะต้องวางแร่ Flare Bloom ระดับ Mythic หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเดินตรงเข้ามา คือในนี้ก็จะเป็นเขาวงกตนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเอาจานกับที่ขุดก่อน ให้ทุกคนเนี่ยเดินชิดซ้ายไปเลยนะคะ เจอขวาแรกแล้วเราก็เลี้ยว จากนั้นก็ตรงไปเรื่อยๆ สุดทางแล้วให้เราเลี้ยวซ้าย เข้ามาในห้องนี้นะคะ ตรงนี้จะมีชั้นวางของ ให้เราเนี่ยกด E นะคะเพื่อที่จะผลัก แล้วทางขวาก็จะมีที่ขุดกับจาน แนะนำให้ซื้อจานก่อนนะคะทุกคน โอเคแล้วอีกอย่างนะคะ ก็จะเป็นที่ AFK เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมก่อน กลับมาที่เดิมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา เดินตรงมานะคะ แล้วก็ให้เราเลี้ยวขวา แล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วพอถึงแยกนะคะ ให้เราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวามาแล้วเราก็จะเจออยู่ตรงนี้เลยค่ะ ราคาจานกับที่ขุดจะอันละ 1,000 ล้านเหรียญ ส่วนที่ AFK ก็จะ 800 ล้านเหรียญ